ไทยครับ แม้ว่าจะอุ้มท้องมากว่า แปด เดือนเศษ ใกล้เวลาจะคลอดเต็มที และเขาคนนี้ยืนยันมาหาพ่อแม่พี่น้องแพทองธารชินวัตรครับ
วันนี้มาคู่กับเศรษฐาทวีสิน และไทย ขอเสียงปรบมือให้เศรษฐากับแพทองธาร พื้นที่ของเบอร์ ยี่สิบเก้า พรรคเพื่อไทย ในเวทีปราศัยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อ
ประชาชน
ขอเสียงหน่อยชาวดอนเมือง
ขอเสียงหน่อย
ของแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย ชอบไหม
ดังยาวยาว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนนะคะ พี่น้องคะวันนี้นะคะ นับว่า พรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยมา เราต่อสู้กันมาเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะที่ออกไปหาเสียงกับพี่น้องนะคะ การที่ท่านเข้ามาในการเมืองในวันนั้น นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะของการเมืองไทย วันนั้นเปลี่ยนทุกอย่างไปคือเราใช้นโยบายค่ะเป็นตัวหาเสียงกับพี่น้องประชาชน ใช้นโยบายปากท้องนโยบายที่กินได้นโยบายที่จะเปลี่ยนชีวิตของพี่น้องให้ดีขึ้นอย่างถาวรค่ะ พี่น้องคะ นโยบายของเราทุกครั้งที่ออกมา เรายังอยู่ในใจของพี่น้องจนเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาเพราะเราพูดและเราทำได้จริงค่ะ ให้พี่น้องไม่ลำบากอีกต่อไปค่ะ เราต่อสู้กับความยากจนมาเสมอ เมื่อเรามีนโยบายดีๆนโยบายของเราจะเริ่มตั้งแต่รากจนถึงออกดอกออกผลผลิใบเพราะเราต้องการให้นโยบายของเราเมื่อเราเป็นรัฐบาลตอบโจทย์พี่น้องคนไทยทั้งประเทศค่ะ พลังประชาชนหรือเพื่อไทยเราตั้งใจให้พี่น้องกินดีอยู่ดีขึ้นแต่อย่างที่พี่น้องทราบกันค่ะอุปสรรคเกิดขึ้นมากมายระหว่างทางค่ะ เราต่อสู้กับอำนาจที่อยู่นอกระบบ ประชาชนออกมามากมายเพื่อเรียกร้องสิ่งต่างๆอยากให้อำนาจนอกระบบนั้นหมดไป สีม่วงเบอร์ สีเขียวเบอร์ ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากค่ะและดีใจอย่างยิ่งที่ได้มาที่ดอนเมืองค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นทำกันอีกรอบ สิบสี่ พฤษภา ถ้าจะให้เพื พื่อไทยแลนด์
เอาละครับขอเสียงปรบมือแน่นๆให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินครับ
ปัญหาทางสังคม เยอะแยะไปหมด พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยไทยรักไทย ตั้งแต่สมัยพลังประชาชน พี่น้องทราบนะครับว่าเราคิดใหญ่ทำเป็น นโยบายดีๆหลายๆข้อก็ยังใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นที่ลอกเลียนแบบไม่ใช่แค่ในประเทศอย่างเดียวไปถึงทั่วโลกนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคมีองค์กรระดับโลกอยากไปทำตามและก็เอาไปศึกษาเพื่อไปใช้ในประเทศต่างๆตื่นแต่ตีสี่ข้ามเมืองไปค่ารถมโหฬาร เราคำนึงครับเราคิดตลอดเวลาว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอยู่ที่ไหน ค่าไฟ วันนี้ชัดเจน แพงมากใช่ครับแพงมากๆแล้วก็พรรครัฐบาลปัจจุบันนี้ ก็มาหาเสียงกันอย่างมากมายว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลค่าไฟจะลง ผมบอกไม่ต้องคอยหรอกครับ ท่านคงไม่ได้มาเป็นหรอกท่านเป็นอยู่วันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยลดเลยได้ไหม พี่น้องครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่อยู่ในหัวใจของผู้บริหารพรรคเพื่อไทยทุกคน วันนี้ ถ้าท่านมองบนเวทีนี้ ไม่ใช่เพียงแค่แคนดิเดตนายกสองท่าน เรามี อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรี อดีตเลขานายกรัฐมนตรี ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง อีกหลายคน เป็นวิศวกร เราต้องการการเลือกไหมครับว่าอยากให้ลูกเราทำอะไร ผมเชื่อหลายคนอยากนะครับ ถ้าอยากเป็นทหารก็เป็นทหาร ถ้าไม่อยากเป็นทหารพรรคเพื่อไทย จะสนับสนุนให้มีนโยบายสมัครใจเลือกเป็นทหารโดยที่ไม่จำเป็นต้องถูกบังคับครับเมืองมีญาติพี่น้อง มีพ่อแม่มีปู่ย่าตายายมีบรรพบุรุษอยู่ที่ภาคอีสานเยอะใช่ไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่กัดกร่อนจิตใจของพี่น้องชาวอีสาน ลูกหลานไม่ถูกดูแล ลูกหลานเสพยากันเยอะแยะไปหมด หน้าที่ของรัฐบาลหน้าที่ของรัฐบาล คือ ต้อง บำบัดผู้เสพ ให้เป็นผู้ป่วยแล้วก็หายป่วยแล้วก็หาอาชีพให้เขามาประกอบการทำมาหากินได้แล้วไม่กลับไปหายาเสพติดอีกแต่ในทางกลับกัน คนที่ค้ายาต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาด ได้อย่างรวดเร็ว การที่ยึดทรัพย์ไม่ได้เร็วเขาก็เอาเงินเหล่านั้นไปผลิตยาสู่ตลาดขายให้กับพี่น้องอีก เพราะฉะนั้นเราต้องการรัฐบาลที่สามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้
มือดังๆให้เศรษฐาทวีสิน มากและนี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย